2 ข้อ 4 การตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ฝึกหัดหาผลลบและตรวจคำตอบ ตัวอย่าง 39 ลบ 23 วิธีทำ 39 ลบ 23 9 ลบ 3 เหลือ 6 3 ลบ 2 เหลือ 1 คำตอบคือ 16 ตรวจคำตอบ ผลลบ บวกด้วย ตัวลบ 16 บวก 23 6 บวก 3 ได้ 9 1 บวก 2 ได้ 3 39 ตัวตั้ง จากการตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ถ้าผลบวกเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบถูกต้อง ผลบวก 39 นะคะ เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าถูกต้องนะคะ ดังนั้น 39 ลบ 23 เท่ากับ 16 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตอบ 16 นะคะ ข้อ 1 49 ลบ 20 วิธีทำ 49 ลบ 20 9 ลบ 0 เหลือ 9 4 ลบ 2 เหลือ 2 คำตอบ 29 ตรวจคำตอบค่ะ ผลลบ 29 บวกด้วยตัวลบ 20 9 บวก 0 ได้ 9 2 บวก 2 เป็น 4 นะคะ 2 บวก 2 ได้ 4 นะคะ 49 นะคะ ผลบวกก็คือ 49 ตรงกับตัวตั้งนะคะ แสดงว่าทำได้ถูกต้องนะคะ ดังนั้น 49 ลบ 20 เท่ากับ 29 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จากการตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ถ้าผลบวกนะคะ อันนี้ผลบวกนะคะ เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบถูกต้องนะคะ คำตอบ 29 ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะข้อ2 58ลบ39วิธีทำ58ลบ39นะคะ8ลบ9ไม่ได้ต้องไปขอยืมนะคะขอยืมจากหลัก10มา1 10นะคะ หลัก10มีอยู่50ให้เขายืมไปแล้ว1 10ก็เหลือ40เขียนเลข4กำกับไว้นะคะเลข4อยู่หลัก10ก็มีค่า40นะคะอันนี้ขีดออกไปนะคะ ตัวเองยืมมาได้10นะคะหลักหน่วยยืมมาได้10ตัว แล้วก็บวกตัวเองมี8นะคะก็รวมเป็น18นะคะ ตัวเองมีอยู่แล้ว8ไปยืมมาอีก10เป็น18เขียนกำกับไว้นะคะ18ลบ9ได้แล้วนะคะ18ลบ9เหลือ9นะคะทีนี้4นะคะ4ลบ3เหลือ1คำตอบคือ19เอาตรวจคำตอบค่ะ เอาผลนะคะผลลบ บวกกับ ตัวลบนะคะ19บวก39 9บวก9ได้18ใส่8ทด1 1บวก3ได้4 5กับตัวทดใส่5ลงไปนะคะ เป็น58นะคะ ผลบวก58ตรงกับตัวตั้งนะคะ58แสดงว่า คำตอบถูกต้องนะคะ ผลบวกได้58นะคะตรงกับตัวตั้งเลยนะคะ ดังนั้น58ลบ39เท่ากับ19ถูกต้องค่ะเติมเลขไทยลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อ3 77ลบ48วิธีทำ77ลบ48นะคะ7ลบ8ไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลัก10นะคะหลัก10ให้มา1 10นะคะตัวเองมีอยู่7เขาให้มาไปยืมมา ได้1 10นะก็บวกกับตัวเองมีอยู่7ก็เป็น17เขียนกำกับไว้ค่ะ17ทีนี้ลบได้แล้วนะคะ ทีนี้7ตัวนี้ให้เขาไปยืมไปแล้ว1 10ค่ะตัวเองมีอยู่70ให้เขาไปแล้ว1 10ก็เหลือ60เขียนเลข6กำกับไว้หลัก10นะคะ เลข6อยู่หลัก10มีค่า60นะคะ ทีนี้ลบเลยค่ะ17ลบ8เหลือ9 6ลบ4เหลือ2คำตอบคือ29ตรวจดูค่ะว่าถ้าทำถูกหรือไม่นะคะเราจะทำถูกหรือไม่ถ้าถูก ผลของบวก จะเท่ากับตัวตั้งนะคะ ลบ นะคะผลลบค่ะผลลบบวกกับตัวลบนะคะผลลบบวกกับตัวลบนะคะผลลบบวกกับตัวลบ9บวก8ได้17ใส่7ทด1 2บวก4เป็น6 7กับตัวทด77ค่ะผลบวกคือ77เท่ากับตัวตั้งเลยนะคะ แสดงว่า คำตอบ29ถูกต้องค่ะ ดังนั้น77ลบ48เท่ากับ29ตอบเป็นเลขไทยเลยนะคะ29ต่อไปค่ะข้อ4 83ลบ56วิธีทำ83ลบ56 3ลบ6ไม่ได้ต้องไปขอยืมจากหลัก10นะคะ หลัก10ให้มา1 10นะคะตัวเองมี80ให้มา1 10ตัวเองก็เหลือ70ก็เขียนเลข7กำกับไว้ข้างบนนะคะอันตรงนี้ขีดนะคะ7อยู่ในหลัก10มีค่า70นะคะ3เขาให้ยืมมาแล้ว1 10ตัวเองมีอยู่3ก็บวกกันเข้าไปนะคะ10บวก3ได้13เขียนกำกับไว้เลยค่ะ13ลบ6ได้แล้วนะคะ13ลบ6เหลือ7ต่อไปค่ะ7ลบ5เหลือ2ทีนี้มาตรวจคำตอบว่าถูกต้องไหมนะคะเอาผล ลบขึ้นไปนะคะ27บวกด้วยตัวลบตัวลบก็คือ56นะคะ เอาบวกกันนะคะ7บวก6ได้13ใส่3ทด1 2บวก5เป็น7 8กับตัวทด83ผลบวกนะคะ ได้83แสดงว่าตรงกับ ตัวตั้งนะคะแสดงว่าคำตอบ27ถูกต้องนะคะดังนั้น83บวก56เท่ากับ27ถูกต้องค่ะตอบ27เป็นเลขไทยนะคะ ข้อ 4 การตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวก และการลบ ขอบคุณค่ะที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ